ค่ะ สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวดวงกมล คมกฤช สาขากราฟิกจะมานำเสนองานโลโก้ค่ะ อันนี้คือโลโก้ของรายการกบนอกกะลาค่ะ ที่ดิฉันได้ทำมาใหม่นะคะ ของเก่าเหมือนจะมีรายละเอียดที่เยอะมากๆค่ะ เราก็เลยตัดทอนให้น้อยลงไปค่ะ ก็อันนี้เพื่อที่จะ ให้ดูได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ส่วนที่มานะคะ คือรายการกบนอกกะลาเนี่ยเป็นสารคดีที่สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ โดยเป็นเครือของบริษัททีวีบูรพาค่ะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2547 ค่ะ และนี่คือโครงสร้างของโลโก้นะคะ โครงสร้างของโลโก้จะใช้เป็นวงรีและวงกลมค่ะ เพื่อที่จะได้ มาทำให้ทุกส่วนเนี่ยสมดุลกันเท่ากันค่ะ โดยที่ ในโลโก้เนี้ยทำเป็นคำว่ากบค่ะ ก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็นกอไก่และข้างล่างก็จะเป็นบอใบไม้ค่ะ ให้เป็นกบสองตัว จริงๆข้างล่างเนี่ยทำเหมือนเป็นกะลาค่ะ เหมือนเขาออกมาจากนอกกะลาค่ะ ค่ะ สีที่ใช้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด3สีนะคะ คือสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็สีดำค่ะ 3สีนี้ก็จะเป็นสีแนวธรรมชาตินะคะ สีแรกก็จะหมายถึงว่าเป็นกบค่ะ ส่วนสีที่2ก็เป็นกะลา และใช้สีที่3เพื่อให้เข้าคู่กันค่ะ ก็คือใช้แค่3สีเพื่อให้ดูง่ายค่ะ ไม่เยอะเกินไปค่ะ ค่ะ และนี่คือวิธีการใช้โลโก้นะคะ ถ้าอยู่ในพื้นสีดำก็จะเป็นคำว่ากบ ก็คือเป็นโลโก้อย่างนี้เพียงอย่างเดียวค่ะ ส่วนอันที่2เนี่ย ถ้าโลโก้อยู่บนพื้นที่เป็นสีอะค่ะ ก็จะมีสีขาวมารองรับที่เป็นวงรีค่ะ 2อันนี้คือโลโก้ที่ถูกนะคะ ส่วนอันโลโก้ที่ผิดก็คือโลโก้แรกก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นสีทั้ง2อันคือสีเขียว2อันเลย อันนี้คือผิดนะคะ ไม่ควรใช้ และอันต่อไปก็คือการสลับสีเอาสีน้ำตาลไปไว้ข้างบน อันนี้ก็ผิดเหมือนกันค่ะ ส่วนอันที่3โลโก้ไม่ควรจะใส่เงาข้างหลังค่ะ เป็นผิดเหมือนกันค่ะ ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นการเอียงโลโก้ค่ะ อันนี้ก็ห้ามเหมือนกันค่ะ โลโก้ไม่ให้เอียงค่ะ อันนี้ อันต่อไปเป็นการใส่เส้นให้กับโลโก้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ควรค่ะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือเอาโลโก้ทั้งสองอันมาตรงกันค่ะ อันนี้ก็ไม่ควรเหมือนกันค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอโลโก้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ